มาสการครับหลวงปู่ครับ
ผม
มาหันปู่ก็ทักผมเนาะว่าอายพ่องๆมานะ
เมื่อแล้วมากกับเขาเต็มๆนะให้ชุดเดียวน้ำเนาะโอ้ยเสียดายเลย
เนาะ
หางหนึงมันเขาว่าเขาเหล็กล่างเนาะ
ครับ
ศูนย์หกหางหนึงมันไปออกข้างหน้า
อืม
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
หางหนึงก็ไปถือเลขสามโตล่างอีก
ครับ
อันนี้เจ็ดมันสามหางเนาะ
ครับ
มันเขาต้องสามหางแต่เขาล่างหางหนึง
ครับ
เขารางวัลที่หนึ่งเขาทั้งหน้าหางหนึ่งมาเขาเหล็กท้ายสามโตอีกหางหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหกสามบ่
ครับ
อ่าเขียนเอา
ปีนี้ก็ถึงมาทั้งปีเนาะถูกทั้งปี
ถูกทั้งปี
ปู่เสือสายเขมร
จำมาบ่ค่อยขาดย่างหน่อยเนาะก็เว้นหวด
ปู่เสือได้เขียนให้
ขาดเพราะหยังเพราะซื้อบ่ได้
โอ้ก็แสดงว่าบ่ขาดทั้งปู่ถึงทุกงวด
งวดแล้วมาให้เขาซื้อให้เขาก็ซื้อศูนย์สอง
นี่
กับสองหาหายตัวกลับก็ซื้อหาย
ครับนั่นติ
ก็ยังมาได้ลอตเตอรี่อยู่ก็ยัง
อืม
โอ้ไปหาหนองเสือ
ก็แสดงว่าถึงทุกงวดเนาะ
ได้ลอตเตอรี่จากใบค่ะปู่
ได้หลายใบอยู่หกใบพุ่นละ
ปูให้แนวทางที่
ศูนย์หกเนาะ
สี่สูตรเลขสามตัวสี่สูตร
ครับ
สามตัวมีสี่ชุด
สองตัวละครับ
เอาสามตัวสี่ชุดก่อนเขียน
สองตัวก็เดี๋ยวสิบอกดอก
ครับ
สามตัว
เอาสามตัวเก้าศูนย์สี่
ขอเน้นๆนะครับ ปูเด้อ
เขียนพิมพ์
ได้กรอบ
สามตัว
เก้าศูนย์สี่
เก้า
เก้าศูนย์สี่
เก้า
ศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้า
ศูนย์สี่
เก้าศูนย์ห้า
เก้า
พอแห้งเอาไปแล้วนี่พอแห้งเอาไปแล้ววันที่สิบเจ็ด
ห้า
เก้าศูนย์สาม
เก้า
ก็เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สาม
นี่หางนี่แหละหางหางเอกมันนี่เจ็ดหกสี่นี่หาง
เจ็ด
พระเอกป่ะครับ
นี่เบอร์หนึ่งเลยล่ะ
เจ็ด
อันไหนครับเบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์หนึ่ง
ตัวเด่นเด้อตัวเด่นเด้อ
ตัวเด่นตัวเด่นเบอร์หนึ่ง
ซื้อเวลาแล้วก็ว่าเบอร์หนึ่ง
บ่
คือเวลาแล้ว
ครับ
เบอร์หนึ่งบ่ครับตัวนี้
เจ็ดหก
เอา
แล้วเหล็กแต่มาบ่มีบนไม่ล่างได้เหรียญล่างผลไปเลยบ่ได้หายล่าง
โอ้บ่ได้บ่ได้แยกบนล่างเนาะ
เจ็ดหกสี่เบอร์หนึ่งเลย
ครับ
เจ็ดหกสี่เบอร์หนึ่ง
ปูเนาะ
สามตัวนี่ตัวใดสิตะมากลับหายเด้อตัวเด่นตะมากลับไว้ตัวเด่นผมบ่เด่นตะมาบ่กลับสองตัวนี่อยู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม
สองตัว
โอ้แสดงว่าเด่นศูนย์ตัวนี้
ศูนย์ให้ยังอยู่ครับปู
บนศูนย์เหรียญบนศูนย์
บน
ปูครับ
ศูนย์บ่ครับ
ศูนย์ศูนย์กับห้าน
ศู ย์
ศูนย์กับ
ล่องหา
ห้า
อืม
วิ่งไปเลยศูนย์กับห้า
สาม
ศูนย์ห้า
อืม
เอาตัวเด่นมันก่อนตัวเด่นมันกลับไว้รถเด้อ
ครับ
ตัวเด่นมันหาศูนย์สามศูนย์นี่กลับไปเลย
ห้าศูนย์สาม
โอ้ หาศูนย์กับสามศูนย์
นี่ล่ะตัวเด่น
ศูนย์
เลย
ศูนย์บนนี้ไปใส่บ่ปู
บ่บ่
ศูนย์ยังบ่
บ่นี่
ทิมเลย
มายันหลักหลักร้อยยันสามมันมาอยู่นี่
ศูนย์เฮ็ดจะได้กระบอนี้
บ่นี้
โอ้
บ่นี้
คักจัง
เบิ่งไปอย่างนี้มันออกมันเลี้ยงมาในในใบนี่แม่นหมดเก็บไว้เป็นปีพุ่นนี่ถุมหัวแล้วนี่
ครับ
ตั้งแต่ปีห้าหก
เลขปูนี่เป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นสูตร
เลขสูตรเลขสูตรพวกเลขเลขเลขฟันกับมีนี่เลขฟันสองคู่นี่
โอ้ อ๋อครับ
ฝันจังไหนปูเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวให้บอกตัวนี้แล้วครับ
อ๋อใจเย็น
บ่ทันแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราสิบอก
เอาตัว
ๆ ตามเจอแล้วนะครับ ปู่
ตัวเด่นรัก
เสือสายเขมรตามเจอแล้ว
บ่พ่อได้ครับ
ตัวร่องมันมีศูนย์สี่ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดตัวร่องนี่พอเล่นได้
ศูนย์สี่รองนะครับเนาะ
ตัวน้อยเหรอ
เอาตัวนี้หน่อยเอา
ตัวร่องมันน่ะ
ศูนย์รอง
ร่องอีหยัง
ห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามหางนี่นะ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าตัวรองห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ตามจนเจอนะครับ ปู่เสือสายเขมร
แต่ตัวนี้
พอแล้วเนาะ
ผู้เอกเลยเบอร์หนึ่งเลย
พอแล้ว ตามหาจนเจอ
มาอยู่แถวชายแดนนี่เองเนาะ
แม่
สี่หกหกสี่ในเบอร์หนึ่งเลยนี่
ชายแดนไทยกัมพูชา ปู่เสือสายเหมียนปู่บ่อยากลูกระเบิดวะครับ
วะอยู่ไหนมันก็ตายกัน
อืม
ตัวเด่นสี่หก
ตัวเด่นมันเลย
ไม่ถึงที่ตายไม่วายชีวาวาดถึงพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน
ถ้าหลักหกถ้าจะเล่นหลักหก
ครับ
ตัวรองมันคือหกหนึ่งหกสองหลักหกนะ
ตัวเด่นหก
ตัวนี้
สี่หก
หลักศูนย์กับหลักห้าตัวรองมันนี่ตัวนี้ ตัวเด่นมันจะมีอยู่สองคู่นะเอาใจบ่
ครับเข้าใจครับ
แต่หลักหกตัวเด่นมันมีตัวเดียวนี่
หกสี่หกสี่สี่หก
ตัวนี้มีสิทธิ์ลงรางร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวสี่หก
หกสี่สี่หก
ซุ่มซุ่มซุ่มติดหกนี่บัดสิบัดสิเล่นล่างอะวิ่งล่างไปเลยแต่ตะมาเล่นตะมามันบ่ได้ให้บนล่างนะ
ครับ เอาหกสี่สี่หกไว้แน่ๆน้อยตัวนี้น้อย
หกสี่สี่หก
สี่หกหกสี่ของเขาเด่นเลยนะ
ใต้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 เจ็ดใต้ใต้เจ็ดนั่นแหละ
ครับหกสี่สี่หก
ครับ
เลขฝันเด้อบัดนี้ฝันว่าเขาเอาเอ็มร้อยบ่ถวายเขาก็เปิดให้พร้อม
อืม
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยห้าสิบ
เออเอามันเห็นนกอยู่ในนกมันเข่าหู้นะสามตัวก็เลยหกสามศูนย์
ครับ
ฝันสันๆว่าสันๆเท่านี้เป็นเอาว่าหลายเลขฝันตัวนี้เขียนไว้เลย
มันว่าเขาเอ็มร้อยห้าสิบมาถวาย
หนึ่งห้าศูนย์หรอครับ
เด็กฝันเอาถึงครึ่งเลยบ่พ่อบ่
ห้าศูนย์กับ
เครื่องสุดเลย
หกสามศูนย์
ฝัน
เอาตรงปูนั่นแหละเด็กฝัน
ของหางนี่แหละ
ครับ
ผู้ใดสิตัดเอาก็ตัดแล้วแต่โยม
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบตมา
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ปู
ครับ
วันนี้เปิดฟ้าเอ็มนั่นเลขข้างในฟ้าเอ็มบ่ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
กลับนะครับ
ตีเอาในขวด
หกสองศูนย์ไปหกสามศูนย์
ตีร้อยห้าสิบเลย
หนึ่งห้าศูนย์กับหกสามศูนย์
หกสาม
อันนี้เลขฝันเนาะ
สามศูนย์ก็ระวัง
อันนี้เป็นเลข
เก้าด้วยเด้อ
อ่า
เป็นเลข
เอา
หกสี่สี่หก
หก
สี่
หกสี่สี่หก
นี่หกสี่สี่หก
บอกว่าตัวเด่นตัวเด่นเลย
นี่นี่หกสี่สี่หก
บ่เคยซื้อน้อยอย่างน้อยก็ห้าสิบใบเทื่อนึงเทื่อนึง
แค่นี้แหละ
มีแต่สามสิบล้านเท่านั้นน่ะ มีแต่สามสิบล้านเท่านั้นเลย
หาใบเลย
บางหันก็ได้หาใบนึง
สี่หก
มีแต่ชุดหาใบอีหลีตัวนี้
มีแต่สี่หกหกสี่นะครับนี่ลอตเตอรี่
สี่หกหกสี่สี่หกหกสี่ทั้งเบิดเลย
ครับ เอาชุดนี้เนาะ
มักกัดคู่เดียว
เอาชุดเน้นเลย
เน้นที่สุด
ชุดลงทุนเลยนี่
หกสี่เลย
ตัวนี้เขา
ที่แล้วนี่ที่แล้วนี่ศูนย์หกดิ
แคปลงไปเบิ่งเอาเด้อ
วันที่แล้วศูนย์หกของปู
แม่น
ปู่เสือสายเขมร
นี่ขับรถมาเป็นสองร้อยกิโลเลยจะมาหาเพิ่นนี่
ปู่เสือสายเขมรนะครับเด้อพี่น้องเอา
ตัวเน้นๆกับเจ็ดหกสี่นั่นละเอานอกนั้นพี่น้องแคปเราไปเบิ้ง
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
พิจารณาญาณ
เออหันมาหน่อยหันมาอีกหน่อย
สังเกตเบิ่งนี่ตัวที่เพิ่นโฟกัสอยู่นี่โฟกัสอยู่นี่
อ่า
เจ็ดหกสี่
แม่นครับ
กับสี่หกหกสี่เนาะ
ตัวโฟกัสเนาะตัวโฟกัสเอาพี่น้อง
เอามันหลายกล้องพี่น้องนี่นี่นี่เบิ่งเอา
ปู่เสือสายปู่เสือสายเขมรนะครับ ทุกคน
แคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ
ตามถึงที่ตามตามเจอแล้ว
ตามเจอ
คนถือนี่ไม่ใช่เสือนะ
ตามจนเจอ เออถือให้เฉย
พิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง
ๆโอเคนะครับผมอ่ะสำหรับแนวทางนะครับ ปู่เสือสายเขมรนะครับแอดก็ได้เดินทางมาตามจนเจอถึงที่วัดเลยนะครับ ทุกคนเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมแอดก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับนำเสนอนะครับ ขอให้ท่านวิเคราะห์ดีนะครับ ปู่เสือสายเขมรนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม